ค่ำคืนนี้จะถูกจารึกในความทรงจำของแฟนบอลไทยอีกครั้ง เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นที่สนามซึ่งเต็มไปด้วยพลัง ความหวังและสายตาของผู้คนทั้งประเทศที่จับจ้องไปยังผลงานของทีมชาติไทยภายใต้ยุคใหม่ ยุคของโค้ชฮัดสันผู้ซึ่งก้าวเข้ามารับตำแหน่งพร้อมความคาดหวังอันหนักอึ้ง แต่ก็เต็มไปด้วยความเชื่อและแรงสนับสนุนจากทั้งประเทศ เกมนี้ไม่ใช่เพียงการพบกันระหว่างไทยและสิงคโปร์ แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นใหม่ การ refresh ทีมชาติการทดลองแนวทางใหม่และการพิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตบอลไทยยังคงก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แม้จะต้องเจอคำถามมากมาย แม้จะต้องเติมเต็มรอยร้าวในอดีตอีกกี่ครั้งก็ตาม แต่ค่ำคืนนี้ทีมชาติไทยสามารถทำให้ทุกคนยืนขึ้น พร้อมเสียงเชียร์และความภาคภูมิใจอีกครั้ง หลังจากเอาชนะสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์ 3-2 แบบสุดมันแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน และเส้นทางการปรับปรุงที่ยังรออยู่มากมาย ทันทีที่เสียงจากลำโพงประกาศรายชื่อ 11 ตัวจริงดังขึ้นแฟนบอลทั้งสนามต่างพากันฮือฮาเมื่อฮัดสันเลือกใช้แนวรุกที่หลายคนเรียกว่าศักยภาพระดับเวิลด์คลาส ทั้งการขยับตัวนักเตะเช่นจูดเบล เอกนิษฐ์ สุภโชคและผู้เล่นความเร็วสูงอย่างยานิก ที่ถูกดันขึ้นมามีบทบาทสำคัญการจัดแท็กติกแบบไดนามิกการเคลื่อนที่ซ้อนกันการทำเกมจากแดนกลางที่ลื่นไหลทำให้แฟนบอลไทยถึงกับขยี้ตาเพราะไม่คุ้นกับภาพทีมชาติไทยที่สร้างความอันตรายในแนวรุกอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ทั้งการออกบอลเร็วการโจมตีด้านข้างการแทงช่องแบบแม่นยำและการประสานงานที่ดูเหมือนซ้อมกันมานาน แม้จะเพิ่งเริ่มต้นการทำงานกับโค้ชฮัดสันได้ไม่นาน แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดทำให้หลายคนยอมรับว่านี่คือจุดเริ่มต้นของแนวทางใหม่ที่มีความหวังมากกว่าที่คิด ประตูแรกของไทยที่มาอย่างรวดเร็วเหมือนเป็นการปลดล็อกทุกความกดดัน การประสานงานที่เริ่มต้นจากกลางสนามผ่านบอลเร็ว 1-2 จังหวะและจบด้วยการยิงที่เฉียบขาดทำให้แฟนบอลในสนามแทบจะระเบิดเสียงเฮทันที ความมั่นใจของผู้เล่นเห็นได้ชัด ความตื่นตัวความกระหายชัยชนะและความต้องการพิสูจน์ตัวเองล้วนผสานกันอย่างลงตัว ทุกคนเล่นด้วยใจเล่นด้วยความกล้าไม่กลัวแพ้ไม่กลัวผิดพลาดแต่เดินหน้าต่อสู้เพื่อให้ทีมชาติกลับมายืนในจุดที่ควรยืน แต่ในขณะที่แนวรุกกำลังพุ่งทะยานเหมือนไม่มีใครหยุดได้ แนวรับกลับยังมีคำถามใหญ่ที่ทุกคนเห็นพร้อมกันปัญหาการยืนตำแหน่งการประกบตัวที่หลุดเป็นช่วงการเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งได้โจมตีทำให้สิงคโปร์สามารถยิงคืนได้ถึง 2 ประตู สิ่งนี้ทำให้แฟนบอลจำนวนไม่น้อยถอนหายใจ แม้จะดีใจกับเกมรุกที่ไหลลื่นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวรับของไทยยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้แบบเร่งด่วน แม้ผู้เล่นจะทุ่มเทแม้จะไล่บีบแม้จะสกัดอย่างเต็มที่แต่ความผิดพลาดเล็กน้อยในระดับทีมชาติสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้เสมอและค่ำคืนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าหากไทยต้องเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้ แนวรับที่ยังมีช่องโหว่อาจเป็นปัญหาใหญ่ที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ได้ง่ายเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามแม้สิงคโปร์จะไล่มาอย่างสูสีแต่สิ่งที่ทีมชาติไทยแสดงออกมาในแง่ของสภาพจิตใจถือว่าน่าชื่นชม ความกดดันไม่ได้ทำให้ผู้เล่นลนลาน แต่กลับทำให้ทุกคนยิ่งมุ่งมั่นในการกลับมาควบคุมเกม จังหวะต่อบอลเริ่มนิ่งขึ้นอีกครั้ง การสร้างสรรค์เกมกลับมาโลดแล่น การทำงานร่วมกันทั้ง3แดนเริ่มเข้ารูปอีกครั้ง จนในที่สุดไทยก็สามารถยิงประตูสำคัญ ลูกที่ทำให้สกอร์ขยับเป็น 3-2 และเป็นประตูที่ทำให้ทั้งสนามระเบิดเสียงเฮอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญญาณประกาศให้เห็นว่า ฟุตบอลไทยยังไม่ยอมแพ้และยังมีพลังพอจะปิดเกมในสถานการณ์ที่กดดันได้ ผู้เล่นหลายคนในค่ำคืนนี้สร้างความประทับใจอย่างมาก โดยเฉพาะแนวรุกที่เล่นด้วยความมั่นใจ กล้าเลี้ยงกล้าจ่ายกล้ายิงและกล้าตัดสินใจในจังหวะสำคัญแฟนบอลชื่นชมความจัดจ้านความเร็วการเคลื่อนที่แบบไร้บอลที่มีแบบแผนแบบที่แฟนบอลไม่ได้เห็นมานาน ความดุดันและความแม่นยำทำให้แม้คู่แข่งพยายามตั้งรับลึกก็ยังหยุดเกมรุกของไทยได้ยากมาก ความร่วมมือและการอ่านทางบอลกลายเป็นจุดแข็งใหม่ที่โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด หลังเกมฮัดสันยิ้มอย่างโล่งอกแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยการประเมินตัวเองและทีมในเวลาเดียวกัน เขาเองก็รู้ดีว่าเกมนี้ไม่ใช่ผลงานที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นก้าวแรกของแนวทางใหม่ที่ต้องการเวลาในการพัฒนา เขาชื่นชมแนวรุกชื่นชมความทุ่มเทและยอมรับว่าแนวรับคือสิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทีมสามารถแข่งขันกับชาติระดับท็อปของเอเชียได้อย่างมั่นคง แฟนบอลจำนวนมากชื่นใจเมื่อรู้ว่าโค้ชเองก็เห็นภาพเดียวกันกับพวกเขา และไม่ปิดตากับปัญหาที่เกิดขึ้น หลังการแข่งขันโซเชียลแทบจะระอุด้วยความตื่นเต้น หลายคนบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่รู้สึกว่าทีมชาติไทยมีความหวังในเชิงแท็กติกอย่างจริงจัง แนวรุกที่มีความอันตรายแนวคิดฟุตบอลที่ทันสมัยการเคลื่อนที่เป็นระบบการสร้างโอกาสได้ตลอดทั้งเกมสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แฟนบอลโหยหามานาน ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงแนวรับที่ยังคงเป็นจุดบอด ซึ่งจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งและปรับปรุงการยืนตำแหน่งมากขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นเหตุให้เสียประตูง่ายเกินไปในอนาคต อย่างไรก็ตามเสียงแฟนบอลส่วนใหญ่ยังคงเป็นเสียงแห่งความหวัง ความรู้สึกว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง และความมั่นใจว่าหากฮัดสันได้รับเวลาและการสนับสนุน ทีมชาติไทยอาจกลับมาน่าเกรงขามยิ่งกว่าที่เคยเป็น ความเชื่อเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งหลังจากความผิดหวังหลายครั้งในอดีต และค่ำคืนนี้คือก้าวแรกที่สั่นสะเทือนความรู้สึกของคนทั้งชาติอย่างแท้จริง ชัยชนะ 3-2 เหนือสิงคโปร์ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่มันคือการประกาศว่าทีมชาติไทยกำลังกลับมาอีกครั้ง พร้อมความหวังวิสัยทัศน์ใหม่และรูปแบบการเล่นที่ทำให้แฟนบอลตื่นเต้น ทุกประตูทุกจังหวะต่อให้มีข้อผิดพลาด แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือทีมชุดนี้ เล่นด้วยใจ และเล่นเพื่อแฟนบอลทั้งประเทศ ค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นยุคของฮัดสัน แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อใหม่สำหรับฟุตบอลไทย ความเชื่อว่าถ้าเรามุ่งมั่น ถ้าเราพัฒนา ถ้าเราแก้ไขข้อผิดพลาด และถ้าเราสนับสนุนทีมด้วยหัวใจ วันหนึ่งทีมชาติไทยอาจก้าวไปยืนอยู่จุดที่สูงที่สุดในเอเชียได้จริงๆ และค่ำคืนนี้คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้น ค่ำคืนที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืม